สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาเปิดคลิปในห้องนะคะ อัดคลิปในห้องนะคะ เพราะว่ามันก็ดึกแล้วเนาะตัวเล็กก็ได้ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนไกลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ อีกอย่างห้ามกดข้ามโฆษณาเด็ดขาดนะคะทุกคนค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดด้วย อย่าทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ออกไปไหนอย่าลืมพกแมสแล้วก็พกเจลล้างมือด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ คลิปนี้ก็จะให้ทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับตัวเล็ก ชาแนล นะคะ ก่อนที่จะเป็นตัวเล็กนะคะ คือเกิดได้ยังไงมานี่เป็นคนอยู่ไสจังหวัดใดเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมาก คือตัวเล็กเคยอัดคลิปไปแล้วหลายๆคลิปนะคะ ว่าตัวเล็กเป็นคนที่ไหน อายุเท่าไหร่ เอ่อ อยู่บ้านอะไรจังซี้นะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิมา อ่า ชี้แจงว่าตัวเล็กนะคะ แค่ค่ะว่ามาทำคลิปความรู้จักกับตัวเล็กให้มากขึ้นว่าเด็กคนนี้เป็น เป็นคนแบบไหน เป็นคนที่ไหนอะไรประมาณนี้ ชื่ออะไร ชื่อจริงอะไร ก่อนจะมาเป็นตัวเล็ก ชาแนล เคยทำอะไรมาบ้างจังซี้นะ โอเคค่ะพี่น้องคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก่อนไกลนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนคะ กะเรียนจบนะคะ เพิ่งเรียนจบตอนปีเมื่อกี้นะคะ ปีมหัน เรียนจบปีมหัน แล้วที่นี่อ่ะมันเป็นโควิด โควิดมาครั้งแรกก็เลยครอบครัวก็เลยไม่ให้ไปไหน คือพ่อกับแม่ก็บ่ได้มั่งมีพี่น้องคะ เพิ่นก็เลยบ่ให้ไปไส เพิ่นย้านลูกเพิ่นป่วยเป็นอะไรไม่สบาย เพิ่นก็เลยบ่ให้ลูกเพิ่นไปไส เพิ่นก็ให้อยู่บ้าน อยู่บ้านก็เฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่ นึ่งข้าวแหน่ ล้างถ้วย กรอกน้ำ กวาดบ้านก็เหมือนกับเฮ็ดเวียกแม่หญิง เฮ็ดเวียก อ่า ผู้หญิงจั่งซี้นะทุกคนค่ะ แล้วก็ช่วยงานทางบ้านบ้าง คือก็ไปเสียบมันจั่งซี้นะ ไปขุดขี้ไก่แหน่จั่งซั้นจั่งซี้ ก็ทำทุกอย่างนะคะ ก่อนจะมาเป็นตัวเล็ก ชาแนล ก็คือทำงานทุกด้านเลย ทั้งเป็นพนักงานเซเว่น เป็นแม่บ้าน รับจ้าง อั่น ล้างถ้วยนำเลิงก็ไปมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เต้น เต้นนี่ตั้งแต่ปิดเทอม ม.สาม ขึ้น ม.สี่ นะคะ ก็เต้นนะคะ ก็ ก็ทั้งทำงานด้วย เรียนด้วย ก็ปกติจะได้ขี่รถ จะได้ขี่รถโดยสาร คือรถประจำ ประจำทาง ประจำบ้าน เอาเอิ้นว่ารถ รถรับส่งนักเรียนเนาะ ไปโรงเรียนจั่งซี้นะ บางเทื่อก็ตื่นบ่ทันเดะพี่น้องก็เลยแบบว่าขี่มอไซค์ไปเอง ตอนนั้นยังขับมอไซค์ไม่เป็นนะคะ จบ ม.สาม เพิ่งขับ เพิ่งหัดขับมอไซค์นะคะ แล้วตัวเล็กเป็นคนจังหวัดยโสธร อำเภอเลิงนกทานะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ บ้านกำเนิดเลยคือบ้าน บ้านกุดคอการ โคกสำราญ โนนสวรรค์นะคะ อยู่บ้านโนนบ้านการนะคะ อยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะคะ ตัวเล็กนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีนี้นะคะ เฮ้ย เลขสองของตัวแล้วพี่น้องค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีนี้นะคะ ก่อนอื่นก่อน ก่อนอื่นก็เป็นเด็กที่ทะเลทลายแหน่บ่กะ บ่ บ่ค่อยทะเลทลายแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ จั่งใดวะ รักครอบครัว เอาง่ายง่ายคือบ่อยากให้พ่อแม่ลำบาก คือก็เว้า เคยเว้ากับแม่อยู่ว่า อั่น เรื่องการคบแฟนเนาะ เคยบอกเลาตอนจบ ม.สาม นี่ล่ะ เลาก็เว้าว่าบ่อยากให้คุยแม่หญิง เลาก็ว่าไม่อยากให้คุยผู้หญิงเพราะว่าเวลาผิดกันอย่างนี้ เวลาตีกันมันรุนแรง เลาว่าจั่งซี้ เพราะว่าเลานั้นเคยเห็นหมู่ หมู่ตัวเล็กก็คุยแม่หญิงล่ะ คุยแค่คุยทอมอะ คุยทอม แล้ว อ่า เพิ่นก็ตีกันผิดกันรุนแรงแบบตาช้ำตาบวมจั่งซี้นะพี่น้องคะ เพิ่นก็เลยบอกตัวเล็กว่า เออ ถ้ามึง ถ้ามึงสิรักเขามึงก็เบิ่งดีดีว่าซั้น เพิ่นก็บอกเราเดะว่าเพิ่นย้าน คือเพิ่นย้าน อั่น ตัวเล็กเป็นคือหมู่จั่งซี้นะ แต่ว่าตัวเล็กก็บอกว่าตัวเล็กสิบ่ให้ไผมาตีนอกจากพ่อจากแม่ ก็เลยว่าจั่งซี้ เพราะว่าพ่อแม่ก็บ่เคยตี บ่เคยฆ่า นอกจากสิดื้ออีหลีจั่งซี้นะ ความหมายของ ของตัวเล็กที่เว้าให้พ่อกับแม่ฟัง ตอน ตอนเรียนจบมาก็แบบว่าขายของออนไลน์ ก็ขายทุกอย่าง ตอนนั้นก็มีแฟนอยู่ มีแฟนยังไม่เลิกกับแฟนนะคะ พอแบบว่าพอแฟนได้งานแล้วก็เลย เลยเริ่ม เริ่ม เริ่มห่างกัน เพราะว่าต่างคนต่างมีเวลาให้กัน แล้วก็ความเข้าใจเราไม่ตรงกันด้วยเนาะ อันนี้คือผ่านไปแล้วนะคะ ก็ไปเต้น ก็รับจ็อบเต้นแบบทั่วไป นี่พี่น้อง อันนี้บ่ได้เอามาโชว์เดะ นี่เบิ่ง อันนี้ตัวเล็กก็ ตัวผู้น้อยกว่าหมู่ก็เต้นทั่วไปนะ ก็ไปกับพี่เย็นนะคะ ไปกับน้องๆในทีมนะคะ ก็เป็นหัวโจกอะนะคะพี่น้องคะ เขาเอิ้นหยังหัวโจก ก็มารวมตัวกันแล้วก็ไปนะคะ ตอนนั้นก็ขายของออนไลน์ด้วย ทำทุกอย่างด้วยนะคะ ก็เทิงขายของเทิงหยัง นี่อันนี้สมัยแบบว่ายังไม่ ยังไม่จัดฟัน คือบ่ ตอนนั้นคือขายทุกอย่างเลย ขาย แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเก็บตังค์ไม่อยู่ เอาจริงๆ คือซื้อ ซื้อ คือซื้อ ซื้อหยังก็ซื้อ ซื้อเซอะ ซื้อซะจนแม่ว่า จนแม่ให้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ แต่ว่าก็บ่ได้ไปนะคะ ก็ไม่ได้ไปก็เลาะกับเพื่อน เที่ยวกับเพื่อนเหมือนเด็ก เหมือนเด็กใจแตกคนนึงอะ ง่ายๆว่าเพิ่งเรียนจบเลยแบบว่าหมู่อยู่ในบ้านชวนไปก็ไป ไป ไปเบิด ไปเบิด ไผมาชวนก็ไปเบิดนะคะทุกคนคะ ไปทางด้านแบบ ไปทางด้านแบบหลายด้านมากเลย แล้วก็ก่อนจะมาเป็นตัวเล็กนี่ก็คือแบบว่า ก่อนอื่นก่อนไกลนั้น พ่อกับแม่น่ะเรียกว่า อ่า เอิ้นว่า ตอ ตอไม้แหมพี่น้อง ที่จริงเขาเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าสะตอ เพราะว่าตอนตอนแม่ท้องน่ะ เขาเจ้าตอนออกมาใหม่ใหม่น่ะเขาเจ้าเอาหมากสะตอมาให้แม่กินหมากสะตออั่นเบอร์รี่แหม เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าสะตอมาเลยบัดนี้ ก็เลยแม่ก็นั่นย้านแม่นั่นย้านลูกเครียดย้านแบบว่าใหญ่มาเป็นหยังคือตั้งลูกชื่อลูกจั่งซี้ เพราะว่าไปทำงานเราเจอผู้คนเยอะนะย้านคนล้อเลาก็เลยเปลี่ยนให้เลาก็เลยเออเอิ้นตัวเล็ก เพราะว่ามีพี่สองคนนะคะ พี่พี่พี่สาวคนแรกชื่ออ้อม พี่สาวคนที่สองชื่อน้อยจั่งซี้นะ แล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ได้เออล่ะ เพิ่นก็ได้แบบว่า กลัวเหมือนพี่ อีกอย่างแม่แม่น่ะ กลัวเหมือนพี่ว่าย้านว่า อั่น เป็นคือเอื้อยเลาะเล่นจั่งซี้นะ บ่รู้จักเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้นะ สมัยแต่กี้เนาะ เด็กน้อยเนาะ ก็บ่เฮ็ดหยังจั่งซี้นะ ตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรมากมายคือทำงาน คือเราแฮ่งหาเราแฮ่งเฮ็ดงานได้เงินด้วยตัวเจ้าของเองนี่แฮ่งภูมิใจ ก่อนที่จะเป็นข้อยนี่เบาะ ผ่านอะไรมาเยอะมาก มรสุมหลายแรง เทิงคนโจมตี เทิงคนเว้าให้ เทิงพูดง่ายว่าเตี้ย แหล่ ดำ ไผสิมามักจั่งซี้นะ คือคนในหมู่บ้านเนาะ เอ่อ เอาง่ายง่ายคือเขาว่า ชาวบ้านก็เหมือน เอ่อ กล้องวงจรปิดจั่งซี้นะ คือจั่งหมู่มาหาจั่งซี้ แม่บ่อยู่จั่งซี้ เขาว่าผู้ชายมาหา มารับกันไปอีกแล้วจั่งซี้นะ ที่จริงบ่ได้ไปไสเลย ที่จริงก็อยู่บ้าน ก็มาหมู่มาเล่นนำ หมู่มาเฮ็ดรายงานนำจั่งซี้นะ ก็แม่ก็ว่า อืม ก็แล้วแต่สิคิดเพราะว่าใหญ่แล้ว ตอนแรกแม่ทำใจบ่ได้ว่าลูกคุยแม่หญิง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถามความรู้สึกแม่กันนะคะว่ารู้สึกยังไงที่ที่มีลูก อ่า มักลูกแม่หญิงแต่ว่าแม่ก็บ่ได้ขัด แม่ก็บ่ได้หยัง แม่ก็ยินดีให้รักแพงกันจั่งซี้นะ ก็ดูแลกันซึ่งกันและกัน ถ้ามีหยังบ่บ่เข้าใจกันก็ให้แบบว่า พูดคุยกันจั่งซี้นะ ตัวเล็กสิเป็นคนใจร้อนเดะ เป็นคนใจร้อนแล้วก็เป็นคนแบบว่าคันบ่ได้ดั่งใจคือฟึดฟัดฟึดฟัดจั่งซี้นะ แต่ก่อนก็ทำทุกอย่างไม่มีนะแบบว่าจะมาปริ้นอะไรคือเขียนเองเบิดนี่ โอ๊ย อันนี้คือเขียนเองเบิด เขียนแบบไปกับน้องสองคนไปส่งของไปอะไร ไปคนเดียวนะคะ แล้วก็บางครั้ง เอ่อ น้องจะมีน้องอยู่บ้านนะคะ หลานนี่ล่ะ หลานสาวนะคะ บางครั้งเลิกเรียนมาก็จั่งไปส่งจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลิกเรียนมาสี่โมงห้าโมงจั่งซี้นะ ก็ให้เพิ่นมาช่วยจั่งซี้นะพี่น้องคะ บ้านตัวเล็กก็บ่ได้บ่ได้หรูหยัง อันนี้เป็นน้องชายนะคะ บ้านก็เป็นแบบนี้เลย โอ๊ย อันนี้ขายครีม บ้านเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือตอนนี้กำลังเก็บเงินว่าจะเอา จะเอาอันนี้ออก จะเอา อ่า เขาเรียกอะไรอะ จะเอาหน้าบ้านออก แต่แม่บอกว่าต้องมีเงินก่อน ก็เลยฟีลแบบว่า โอเคเดี๋ยวจะเก็บตังค์นะคะ จะเก็บตังค์ให้แม่นะคะ ก็เลยอยู่ไลฟ์สดกับบอส อย่างน้อยเราก็ได้อยู่ประมาณคนละสามสี่ร้อยก็ดีกว่าบ่ได้อาทิตย์ละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ยังดีที่เรายังมีได้รายได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิด คันออกไปจากนี่ก็จะบ่รู้ว่าจะมีงานเฮ็ดบ่ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าทางอื่นสิรับเราเฮ็ดงานบ่จั่งซี้นะ ถามว่ามีวุฒิไหม เราก็มีวุฒิการศึกษา เราก็มีวุฒินะคะ แต่ มันเป็นอาชีพที่เราบ่มัก คือลองมาทุกอย่างแล้ว คือเป็นมาเบิด แจกใบปลิวทำอะไรทำมาหมด เป็นพนักงานเซเว่นบ้าง เป็นเด็กปั๊ม เป็นเติมน้ำ เป็นขายนางขายของจั่งซี้ เป็นมาเบิดแล้วพี่น้อง เรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบเบื่อง่าย อะไรที่แบบว่าซ้ำซากๆจะไม่ชอบ แต่ว่าเรื่องเต้นนี่สู้ตายนะคะ อันนี้คือตอนนี้ก็เป็นบ้านตัวเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องชาย ตอนนี้ก็มีห้องแล้ว อันนี้จะเป็นในบ้านนะ ในบ้าน ตอนนี้ก็มีห้องแล้ว มีห้องสองห้องนะคะ นี่ อันนี้จะแบบเป็นไม้แบบอันนี้เลย อันนี้บ่ได้เอามาขายใดทั้งสิ้นนะ อันนี้มาให้ดูนะคะ สมัยเก่าเนาะ ก็คลิปนี้ก็มาทำความรู้จักกับตัวเล็กมากขึ้นนะ ก็เป็นเด็กกตัญญูคนคนหนึ่งที่ ที่มีแม่ครูเป็นคนดีนะคะ แม่ แม่ครูเพิ่นสอนนะคะ เพราะว่า เพราะว่าแม่นี่บ่ค่อย แม่นี่บ่ค่อยแบบว่าอันนี้ปานใด แม่บ่ค่อยแบบ คล้ายว่าบ่หัวซา เอาง่ายซะ เลาเฮ็ดแต่เวียก เลาอยากให้เอาเงินมาให้ลูกไปโรงเรียนจั่งซี้นะ แต่เราก็ยังดีที่เรามาเรียนในเมืองแล้ว เราเจอแม่ครูที่ดีนะคะ แม่ครูเพิ่นก็สอนเราก็บอกเราว่า อันนั้นดี อันนั้นไม่ดี อย่าไปใกล้ จั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็แนะนำเราตลอดเดะ ถึงจะเรียนอยู่ห้องแปด เรียน เรียน ตัวเล็กเป็นเด็ก เด็กท้ายห้องนะ เด็ก เด็กห้องแปด เด็ก เด็กแบบว่าเด็กกิจกรรมด้วย เป็นเด็กที่ไม่ได้เรียนเก่งนะคะ แต่ว่าก็ตั้งใจเรียนจั่งซี้นะ เออ ก็เลยได้มีทุน แม่ แม่ครูคนนี้คือมีทุนหยังก็เพิ่นก็ให้ตลอด เพิ่นก็แบบว่า คือเรียกไปถามว่าจะเอาไหม จะรับไหม ถ้ารับก็ให้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดนำเพิ่น ก็ได้มา ก็ได้ทุนมาจั่งซี้นะพี่น้องคะ แล้วก็ ก็ผ่านอิหยังอุปสรรคมาหลาย แล้วก็ดีใจที่ได้มาอยู่ในวงนะคะ ดีใจ และอันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่า เอ่อ แบบว่ามาทำความรู้จักกับตัวเล็กนะคะ ให้มากขึ้นว่าภูมิลำเนามาจั่งใด ได้ เกิดได้ใหญ่มานี่ ทอ มา เกิดได้ใหญ่มานี่มาแต่ไสหรือจั่งใดจั่งซี้นะ อาจจะมีคำที่ คำเว้าติดๆอ่างๆไปนิดนึงก็มีนะคะ เพราะว่าก็เริ่มเว้าบ่ทันคล่องปานใดเนาะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นคลิปที่แบบว่า อันนี้เป็นรูปแรกที่ เอ่อ ที่บอส เอ่อ เซ็นสัญญาที่ว่ารูปแรกเลยที่เข้ามาในบ้านพักที่แบบว่าถ่ายร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปร่วมกัน แล้วก็ฟังคำชี้แจงจากบอสนะคะ จากแม่ยุ้ยจั่งซี้นะคะ ก็เลยเป็นฟีลแบบว่ายังอยากอยู่ ยัง ยังอยากอยู่อยู่ เอาง่ายคือทางเจ้าของแบบว่ายัง ยังอยาก ยังอยากเต้นต่อไปอยู่ อันนี้ก็เป็นเก็บไว้เบิดเดะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าตอนรับน้องกินส้มตำ คือบอสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรานะคะ คือเพิ่นตำบักหุ่งให้กินเนาะ แล้วก็แกล้งน้องใหม่นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ถ่ายรูปตอนมื้อนั้นเลย ก็คือบอสเพิ่นก็ใจดีเด้พี่น้อง เพิ่นก็แจกมาผู้ละกระปุกไปพร้อมนะคะ ตอนนั้นเนาะ คือนี่นี่เบิ่งแต่ละคน อันนี้คือตอนทุกคนเห็น เอ่อ กับแกล้ <laughs> ตอนทุกคนเห็นกับเห็นนั่นกับแก่นะคะก็พากันตกใจ อันนี้ก็เป็นรูปนะคะ รูปภาพที่แบบว่า เป็นความทรงจำดีๆนะคะ ถึงอาจจะปิดวงไปแล้วเนาะอาจจะมีคนอยู่หรือไม่อยู่นะคะ อาจจะมีคนอยู่หรือไม่อยู่ก็ตามแต่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าตอนซ้อมก็มีเบิดเดะก็ถ่ายไว้ก็เก็บไว้นะคะว่า ครั้งหนึ่งเราเข้ามาจั่งซี้นะ อันนี้ก็เป็นวัน วัน วัน วันอะไรนี่แหละ นี่ อันนี้ก็เป็นถ่ายรูปรวมนะคะที่ตอนนั้นที่ทุกคนยังอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็คิดถึงทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนค่ะก็เป็นคลิปแบบว่ามาเล่าสู่กันฟังคือ เอาเป็นเป็นว่าความเป็นมาของตัวเล็กที่จะได้มาอยู่ในวงนะคะ แล้วก็เป็นความคือผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็อุปสรรคมากมายนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นคลิปซ้อมนะคะ เป็นคนที่เตี้ยกว่าหมู่อาจจะโดนบุลลีเยอะมากเลยแหละต้องแบบว่า สปริงตัวเองขึ้นมาให้มันเยอะกว่านี้นะ ความหมายว่าเตี้ยกว่าหมู่แล้วจั่งซี้นะ ความความเตี้ยก็คือความด้อยนะคะด้อยเป็นเป็นปมด้อยของเราอยู่แล้วจั่งซี้นะเราก็เลยแบบต้องสปริงเจ้าของขึ้นมาให้มันสูงสูง การเต้นก็หยังเราต้องแบบให้เต็มที่ เวลาซ้อมเวลาอะไรก็เต็มที่นะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาทำความรู้จักกับตัวเล็กนะคะ มาทำความรู้จักว่าเป็นคนมาแต่ไสนะคะแม่ยุ้ยก็เคยอัดคลิปไปแล้วเนาะกันนี่ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกคลิปหนึ่งเพื่อให้ทุกคนนะคะได้ติดตามตัวเล็กต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามตัวเล็กด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ และอย่าลืม อย่าหาห้ามกดข้ามโฆษณาเด็ดขาดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นอ่าคลิปที่แบบว่าไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนก็เอามาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ